ผ่าน6ครับ รถไถตู้แอร์ หนึ่งเดียวในยโสธรครับ ในเขตอำเภอบ้านผมนะ โอ้ปลายท่อ4 นิ้วครับ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศครับพี่น้องมาดูรถไถครับ โอ้ นี่ครับไล่ดินมาใส่ที่ลุ่มครับพี่น้อง นี่ครับ16 เกียร์เดินหน้า16 เกียร์ถอยหลังครับ เลือกได้ครับกับขุมพลัง108 เอสครับ นิ่งๆเลยครับ สี่สูบเทอร์โบ ปรับพื้นที่ครับน่าจะปลูกมันนะน้อง ทำปั๊มมาเรียบร้อยครับคันนี้ แรงสั่งได้ครับ เพิ่งวางตู้แอร์ไป 3-4 เดือนเมื่อกี้ครับ ช่วงไถนา ควรบางๆครับ นี่ครับรถใหญ่แถวนี้ครับมี คันนี้ แล้วก็ อีกคันหนึ่งครับอยู่ที่บ้านครับ คนแถวบ้านครับ คันนี้อยู่บ้านย่าครับ ของบ้านย่าของผมหมู่บ้านครับ ในละแวกนี้จะมี2 คันครับ108ดูว่าปู อัดดินเต็มใบเลย ม้วนดีมากครับ นี่ครับไฮดรอลิก shuttle ครับ เปลี่ยนเกียร์โดยไม่ต้องหยุดรถแล้วก็ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ สะดวกสบายในการทำงานครับ ขับสนุกครับรถใหญ่นะ ตัวนี้น่าจะเป็นงานชั่วโมงหรือเปล่า ไม่มั่นใจครับ หรืองาน ประเมินตามหน้างาน ก็มี ชาวบ้านผมจะรับงานแบบไม่ตายตัวครับ จะมีงาน เหมางานรายชั่วโมง แล้วก็ ทำตามหน้างานแล้วก็ค่อยไปคิดเอาครับ บางทีมันก็ จะเหมามันก็แพงเกินครับ จะรายชั่วโมงมันก็น้อย ทำเสร็จก็ค่อยไปคุยราคากับ เจ้าของสวนครับ เนี่ยครับถมหลุมครับ มันต่ำครับตรงนี้ครับ ต้องไล่ดินมาใส่ วันนี้พามาชมครับ 108S เลยครับ คูโบต้า 108S จะว่าพี่ใหญ่ก็ไม่ได้ครับมี 135X อยู่แต่ว่าก็ถือว่าเป็นพี่ใหญ่ครับ 135X ก็เครื่องตัวเดียวกัน ทำงานเย็นๆเลยครับ แอร์เย็นเพลงเพราะครับ ไม่ร้อนอีกต่อไปครับ นี่ครับเดี๋ยวมาชมครับเดี๋ยวเขาจะอัดดินให้ดูเลยครับ ดูครับโอ้ ไม่หมดครับโอ้แรง ครับ บูทเน้นๆ ปั๊มหนักๆครับกาวนาแน่นๆนะครับ อัดเต็มใบครับ นี่ครับ 108S ผมกล้ารับประกันเลยครับไม่ต้องลองใบมีดครับ ม้วนดีครับ เพราะว่าผมเคยขับมาแล้วครับ ไปขับรับจ้างครับ 2-3 ปีที่แล้วครับ แต่ว่าไม่ตู้แอร์ครับ กับไม่เสียพีทครับ อันนั้นครับไม่ตู้แอร์นะ แต่แกก็อยากได้ตู้แอร์ครับ ใครช่างตู้แอร์ครับเสนอราคาให้แกหน่อยเด้อ ราคาแบบพอฟังครับพร้อมจบสดครับ เดี๋ยวดูกันยาวๆเลยครับคลิปนี้ครับ เดี๋ยวจะไม่วิ่งตามแล้วครับมันร้อน เราดูไกลๆกันดีกว่า นี่ครับ ทำงานประมาณ กระต่าย ไฮกระต่าย ไฮเต่าสองหรือเปล่าประมาณ70ประมาณนี้มั้งครับ เพราะว่าผมเคยขับประมาณนี้เลยครับดันประมาณนี้เลย โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ จะขอเป็นลาไปด้วยเจ้า คูโบต้าครับ M108S ครับพี่น้อง กับงานปรับพื้นที่ครับ เตรียมปลูกมันครับ นี่ครับ ก็ เพิ่งได้เจอนานแล้วครับเพิ่งมีโอกาสได้ถ่ายนะพี่น้อง เจอนานแล้วครับ เพิ่งมีเวลามาถ่ายทำให้พี่น้อง FC ได้ดูครับแถวบ้านผมก็เล่นเหมือนกันครับตู้แอร์ครับ แต่ว่าส่วนน้อยครับ เพราะว่า อย่างนั้นอย่างนี้ไม่ดีครับ ต้องสัมผัสเองครับค่อยจะรู้ครับ โอ้ ไม่หมดครับโอ้ แรงจัดนะพี่น้อง เอาบ๊ายบายครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับ